ที่ 4 หมายเลขการกดสั่งซื้อหมายเลขที่ 3 นั่นเองนะคะ อยากได้เล็บเอาไปไหมล่ะ พี่เอาตัวอย่างไปไหมแบบไปทำแบบนี้เลยได้เลยนะ ไปทำแบบนี้ได้เลยนะ ร้านเล็บอะ โอเคค่ะ เมื่อวานที่แบบจองแหวนไว้ใช่ไหมเอ่ย จองแหวนไว้ใช่ไหมแม่ค้าเก็บไว้ให้แล้วนะ วันนี้ถ้าหากพี่เนาะอยากจะรับชมนะ เป็นหยกจี้หยกต่างๆ สามารถแจ้งแม่ค้าได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าหยิบมาให้รับชมนะ โอเคค่ะมาค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆทั้ง 47 user ด้วยนะพี่นะ สอบถามนะคะ พูดคุยกับแม่ค้าได้เลยเนาะนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมกันต่อนะคะ เป็นแหวนแกะสลักนะคะนี่เลยค่ะวงนี้นะคะเขาจะเป็นงานแกะสลักนะคะ จะเป็นแกะสลักเนาะลายมังกรนั่นเอง ตาจมูกปากนะคะชัดเจนแบบนี้เลย detail สวยงามนะ ไม่ว่าจะเป็นขาวนะคะลำตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นเกล็ด